จริงๆแล้วบุญน่ะก็คือเครื่องชำระล้างจิตใจให้สะอาด ปราศจากมลทินเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายอะไรที่เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนั่นก็คือบาปเอาวิธีการ5อย่างมาบอกว่าที่ทำแล้วจะได้บุญโดยไม่ต้องใช้เงินนะการได้มาซึ่งบุญโดย
คือบาป ได้บุญ ใช้เงิน ด้วยอะไรครับ
ไม่ต้องเสียตังค์
ไม่ต้องเสียตังค์
อันนี้ก็6แล้วคือการอุทิศบุญกุศล การที่เราทำบุญแล้วเนี่ยนะจะทำบุญอะไรก็ตามเนี่ยใจเราปลื้มอยู่แล้วใจเราใสอยู่แล้วแต่การที่เรามีจิตที่จะให้ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยหมายความว่าเรามีบุญเนี่ยแล้วเราจะอุทิศให้คนที่เรารักเนี่ยจิตเราผ่องใสเพิ่มขึ้นอีกเพราะเรามีจิตที่คิดจะให้
ที่จะให้ครับ
จากบุญที่เรามีนั่นเองเพราะฉะนั้น แทนที่จะพร่องไป ไม่พร่อง
กลับได้เพิ่มด้วยข้อที่7ครับ
กลับได้เพิ่ม คือการอนุโมทนาบุญ คือการที่เรายินดีนะกับคนที่เขาไปทำความดีมา
ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำด้วย
เราไม่ได้ทำเขาไปทำมา บางคนก็บอกเอาบุญมาฝากนะเราก็บอกโอ้สาธุสาธุเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังธรรมก็ดีหรือว่าเราไปดูสื่อโซเชียลก็ดีนะฮะนะโซเชียลทั้งหลายแหละถ้าเราเห็นคนทำความดีเราก็อย่าลืมไป
อนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาบุญนะอนุโมทนาบุญนะ
แต่ก็ตรงข้ามกันนะอะไรสื่ออะไรที่มันไม่ดี
เราไปอนุโมทนาบาปนี่ก็ยุ่งไปนะเดี๋ยวการได้มาซึ่งบุญอย่างที่
ครับ อย่างที่8นะครับ
8ก็คือการ ฟังธรรม การได้มาซึ่งบุญอย่างที่
อย่างที่8นะครับ
8ก็คือการ ฟังธรรม ถ้าฟังธรรมได้บุญยังไง ทำไมได้บุญ พระอาจารย์ก็ชอบจะเปรียบเทียบในทางตรงข้ามเช่นสมมุติ วันนี้พระอาจารย์ ไม่ได้แสดงธรรม เอาเรื่อง คนฆ่ากันตายมาเล่าให้ฟัง หรือเอาสงคราม มาเล่าให้ฟัง หรือเอาการประหารประหารการทำร้ายการ เบียดเบียนกันทั้งหลายแหล่เนี่ย ญาติโยมก็จะนึกตามไปถามว่าใจปลื้มไหมใจผ่องใสไหมใจหดหู่นะ
ไม่ ขุ่นมัวขุ่นมัวแน่นอน
ขุ่นมัวแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังธรรมเนี่ยแล้วเราก็นึกตามพระอาจารย์หรือว่าไม่กระทั่งไม่ใช่ฟังธรรมนะบางทีเราอ่าน บทความธรรมะ
บทความดีๆ
หรือว่าเราดูคลิป YouTube ก็ดีหรือว่าจะ TikTok ก็ดีหรือว่า ไอ้วิดีโอใน Facebook ก็ดีเราดูแล้ว เป็นการฟังธรรมแล้วปัญญาเราก็เกิด ใจเราก็ผ่องใสถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมเนี่ยได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์โดยการฟังธรรมบ่อยๆเมื่อฟังธรรมบ่อยๆเราก็จะพัฒนาจิตใจของเรา
ใจเราก็จะผ่องใส
และเราก็จะเข้าใจเรื่องราวต่างๆมากขึ้นเหมือนกับที่มาฟังธรรมวันนี้เราก็เข้าใจเรื่องบุญแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ยังเข้าใจว่าวิธีการทำบุญเนี่ย มีอีกเรื่องเยอะนะที่จะได้บุญโดยไม่ต้อง
ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
เสียตังค์นะเพราะฉะนั้นระหว่างที่เราฟังไปเนี่ยก็ลองนึกดูซิว่าใจเราผ่องใสไหมถ้าใจเราผ่องใสแล้วก็แสดงว่าใช่แล้ว
ใช่ละอันนี้คือบุญแน่นอน
หรือว่าผ่านไปสัก2 อาทิตย์เดือนหนึ่งนึกถึงว่าวันนั้นพระอาจารย์พูดถึงเรื่องการไป ช่วยงานเขาเนี่ยก็ได้บุญนะถึงพอนึกถึงตรงนี้ก็เป็นบุญละ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น การฟังธรรมถึงได้บุญข้อต่อไปคือ การ แสดงธรรมถ้าพระอาจารย์มาเล่าเรื่องอย่างอื่นให้ฟัง เรื่องเขาไปฆ่ากัน ไปเบียดเบียนกันการไปประหัตประหารกันอันเนี้ย มาเล่าเรื่องพวกนี้ญาติโยม ใจไม่ผ่องใสแน่นอนสิ่งที่มันไม่ใช่บุญอะ มาเล่าเรื่องร้ายๆให้ฟังเนี่ยอันเนี้ยใจจะขุ่น เพราะเราจะนึกตามไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องใช้ประโยชน์จากเวลาของเราให้เป็นโดยการดูแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ความรู้ข่าวสารแต่อย่าไปอินเอาเป็นเรื่องของธรรมะเรื่องของความดีเรื่องของบุญกุศลการแสดงธรรมเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะเป็นพระอย่างเดียว
โยมก็สามารถทำได้
ญาติโยมเนี่ย ฟังพระอาจารย์กับหลวงพี่มาร์คคุยเรื่องบุญกุศล
ถ้าไปเล่าต่อ
แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินในการได้บุญมาตั้งหลายอย่างเนี่ยไปเล่าต่อ
เล่าต่อก็ได้บุญแล้ว
ได้บุญนั่นคือการแสดงธรรมอย่างหนึ่งหรือว่าเราให้ความรู้หรือที่เป็นประโยชน์อะไรเนี่ยอันเนี้ยเราต้องการให้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้จะทำให้ใจเราฟูใจเราปิติใจเราปลื้มเพราะฉะนั้นเราก็จะได้บุญ
ที่เป็นประโยชน์ ได้บุญครับ
เสียตังค์ไหม
ไม่เสียครับ
ไม่เสียทีนี้พอเราฟังธรรมแล้วเนี่ยอาจจะพิมพ์เข้ามาใน YouTube ก็ดีหรือ Facebook ก็ดีเนี่ยนะใต้คลิปเนี่ยคอมเมนต์มาว่าสาธุพระอาจารย์เป็นธรรมะที่มีประโยชน์จริงๆอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ด้วยอันเนี้ยญาติโยมจะได้บุญอีกต่อเนี่ย
แล้วก็ยิ่งไปนึกถึงบุญแล้วก็ได้ไปอุทิศบุญอีกโอ้โหก็ได้บุญต่อกันไปเรื่อยๆ
โอ้ ฟังธรรมวันนี้โอ้ยปลื้มจริงๆเลย ตกกลางคืนไปอุทิศบุญต่อได้บุญอีกเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะกี่ต่อเลย
เป็นบุญง่ายๆแล้วก็
ง่ายๆถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังแล้วตองตามให้ดีบุญอยู่รอบตัวเรานั่นเองเพราะฉะนั้นบางทีเราไปเห็นคนเขาพิมพ์คำว่าสาธุสาธุเนี่ยเราก็อย่าไปรำคาญเขานะอันเนี้ยเขาได้บุญนั่นแหละเราควรจะไปยินดีกับเขาด้วยว่าเขาดูออกว่าสิ่งเหล่านี้ได้บุญข้อสุดท้ายข้อ10คือการทำความเห็นให้ถูกต้องเขาเรียกว่าทิฏฐุชุกรรมก็คือการที่
ไม่ต้องใช้เงินด้วย
ทำความเห็นให้ตรงถูกต้องตามทางธรรมไม่คลาดเคลื่อน อย่าเห็นบาปเป็นบุญอย่าเห็นความชั่วเป็นความดีแต่ตรงนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต้อง ฟังธรรมบ่อยๆศึกษาธรรมะเยอะๆจะอ่านหนังสือก็ได้ฟังพระอาจารย์ก็ได้ก็จะทำให้ใจเรารับสิ่งที่ดีๆแล้วก็ได้ศึกษาธรรมะแล้วก็เรื่องของความจริงของชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เรามองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามความเป็นจริง
จะได้
ไม่ใช่เราเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
เป็น เราจะได้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง
ถูกต้องซึ่งในเรื่องของการทำความเห็นให้ถูกเนี่ยมันจะมีเรื่องของสัมมาทิฏฐิ10ประการมาเกี่ยว เช่นต้องเห็นให้ถูกต้องว่า บิดามารดาหรือพ่อกับแม่เนี่ยมีคุณ ไม่ใช่เห็นว่าเขาให้กำเนิดเรามาแล้วเขาก็หมดหน้าที่ไปเขาไม่ได้มีพระคุณอะไรกับเราอันนี้ไม่ใช่ เขามีพระคุณกับเราที่ให้กำเนิดกายเนื้อเรามาให้ความรู้ให้การเลี้ยงดูเรามา
ให้การเลี้ยงดู
จนกระทั่งเราเติบโตมาแล้วก็ได้ มาสั่งสมบุญอยู่ในโลกนี้จนกว่าจะหมด อายุขัยไป พ่อแม่มีบุญคุณมากถึงแม้กระทั่งว่าเขาจะ ไม่ได้เลี้ยงเราเลยก็ได้
อืม
นะฮะตั้งแต่เกิดมาแต่เขาก็มีบุญคุณมาก
จริงๆถือว่าเขาได้ให้โอกาสเราได้มาสร้างบุญเลยนะ
ถูกต้องหรือบางคนก็บอกว่าแม่กำเนิดมาแล้วเลี้ยงดูมาพ่อทิ้งไปเลยพ่อไม่มีคุณไม่ใช่
ไม่ใช่
เพราะถ้าปราศจากพ่อแล้วเราเกิดมาไม่ได้ ถูกไหมฮะเราเกิดมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทดแทนคุณสัมมาทิฏฐิข้อต่อไปก็คือเรื่องของโลกนี้โลกหน้าหลวงพี่มาร์คเชื่อชีวิตหลังความตายไหม
ก็พอได้เข้าวัดเข้าวาก็ได้ยินผู้ใหญ่ก็เล่ามาก็รู้สึกว่าเราก็มีความเชื่อนะแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะยังไง
ถูกต้อง จริงๆแล้ว เราเป็นชาวพุทธนะอย่างหนึ่งเราต้องเชื่อเลยก็คือเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าปราศจากข้อนี้แล้วเนี่ย ไม่ใช่คนพุทธถูกไหมฮะเพราะเราในทางศาสนาพุทธเนี่ยตายแล้วไม่สูญ ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ มีแต่ใจจิตของเรานั้นที่หลุดออกไปทิ้งกายหยาบไว้เอาไปเผา แล้วจิตเนี้ยก็ไปตามกำลังบุญและบาป
แล้วไป
ไปอยู่ใน
ได้ไกลใหม่
กายใหม่เช่นไปเป็นกายเทวดาก็ดีกายพรหมก็ดีหรือไปเป็นเปรตหรือไปลงนรกหรือไปเป็นสัตว์เดรัจฉานกายใหม่ของเราก็ตามกำลังบุญและบาปที่เราได้สั่งสมไว้
แค่เปลี่ยนกายเปลี่ยนภพภูมิเท่านั้น
เพราะอย่างที่บอกแล้วเวลาเราไป มีแค่สองอย่างติดตัวเราไปก็คือบุญและ
บุญและบาปเท่านั้น
บาปนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นบาปอย่าไปทำเพิ่ม เอาบุญเยอะๆนะฮะแล้วก็คงประมาณนี้ในเรื่องของการทำความเห็นให้ถูกหรือว่าสัมมาทิฏฐิทีนี้ เรามาดูเรื่องคุณสมบัติของบุญบุญมีคุณสมบัติ
ครับ
นะฮะหลายประการ
เป็นยังไงครับ
บุญเนี่ยเมื่อเราทำแล้วเกิดแล้วเนี่ย ย่อมนำความสุขและความสำเร็จมาให้อันนี้เป็นคุณสมบัติข้อที่1ข้อที่2บุญทำแล้ว สะสมได้อย่าไปดูหมิ่นว่าโอ้บุญนี้นิดเดียวอย่าไปทำเลย
บุญเล็กน้อยเอง
เห็นบุญแล้วควรจะรีบทำเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ยาวนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นวันนี้สมมติ
ถ้ามีโอกาสก็
มีซองผ้าป่ามา เรียบร้อยทำเลยเพราะฉะนั้นบุญสั่งสมได้เหมือนน้ำที่หยดลงไปในโอ่ง ทีละหยดละหยดสักวันหนึ่งเต็มแน่นอนบุญอุทิศให้หมู่ญาติได้ แล้วก็ บุญเนี่ย หลวงพี่มาร์คทำบุญปุ๊บ เป็นบุญของหลวงพี่มาร์ค
อ๋อเป็นของผมแน่นอนครับ
เป็น
เฉพาะตน
ผมทำบุญ ผมได้บุญนะแต่อุทิศได้
อุทิศให้กันได้
แต่ใครมาแย่งบุญผมไปไม่ได้
ไม่ได้
ผมตายไปบุญติดตัวผมไปติดตัวไปพบเบื้องหน้าได้ ทำทานไว้เยอะชาติหน้ารวยครับ รวยเพราะสละความตระหนี่ออกไปยิ่งให้ยิ่งได้ ถ้าอยากรวยก็ต้อง
สั่งสมบุญให้เยอะ
ทำ หลายๆท่านก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะไม่รวยสักทีไม่อย่างนั้นสักทีเราก็อาจจะดูว่าบุญเราอาจจะน้อยอาจจะพร่องไปเพราะฉะนั้นให้เราตั้งหลักใหม่ทำทาน จะมากจะน้อยขอให้ทำด้วยใจที่ผ่องใส
ๆครับ
ปิติให้บุญมากๆอันนั้นแหละจะได้บุญเยอะบุญก็ติดตามตัวเราไปประดุจเงาติดตามตัวไปทุกที่แล้วบุญก็นำมาซึ่งโภคทรัพย์สมบัติทิพยสมบัติทั้งหลายรวมทั้งนิพพานสมบัติด้วยการที่เราจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เนี่ยต้องมีบุญ
อืม
การที่เราจะเป็น พระราชาพระมหากษัตริย์ได้พระเจ้าจักรพรรดิด้วย
ต้องอาศัยบุญ
ต้องมีบุญไหม
อยู่เบื้องหลังทั้งนั้นเลย
ต้องมีบุญ หรือแม้กระทั่งการที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์
หรือแม้แต่
หรือว่าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องมีบุญมากๆมากจริงๆนะ
ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นบุญนี้คืออยู่ข้างหลังทั้งสิ้นนะฮะใครที่มีชีวิตที่ไม่ราบรื่นตะกุกตะกักอะไรต่างๆเนี่ยให้ทำบุญเยอะๆซึ่งมันมีตั้งหลายอย่างที่ไม่ต้องเสียตังค์
ครับ
ถูกไหมนะฮะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใครที่ชอบ ตบยุงบี้มดทั้งหลายแหล่ก็อย่าไปเบียดเบียนเขานะทำบุญเพิ่มขึ้นปล่อยปลาบ้างหรือนั่งสมาธิ
แค่นั่งสมาธิก็ได้แล้ว
อันนี้ก็เป็น วิธีการ ที่จะได้มาซึ่งบุญที่เราเรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุ10 ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว
ง่ายๆครับ
ถ้าฟังมาถึงตอนนี้จะเห็นว่าไม่เสียตังค์
ไม่ทำได้ตั้งหลายวิธี
เพราะฉะนั้น ทำได้ตั้งหลายวิธีและทำได้บ่อยๆนะเพราะฉะนั้นก็ หวังว่าญาติโยมทั้งหลายก็จะได้ เอาสิ่งนี้ไปปรับใช้ในชีวิตแล้วก็จะทำให้เราได้บุญมากยิ่งยิ่งขึ้นไปชีวิตเราก็จะได้มีความสุขและความสำเร็จ
บุญนี่แหละจะได้ติดตามตัวเราไป
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของบุญและก็วิธีการที่จะทำให้เราได้บุญ ซึ่งก็มีหลายวิธีที่ไม่เสียตังค์ในคราวต่อไปญาติโยมอยากจะฟังเรื่องอะไรให้พระอาจารย์และก็หลวงพี่มาร์คมาคุยอะไรให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมะเกี่ยวกับเรื่องราวของ พระพุทธศาสนา ก็ขอให้คอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยว เราก็จะทยอยเอามาเล่าให้ฟัง
เล่าให้ญาติโยมได้ฟังกัน
ให้ได้เข้าใจอย่างง่ายๆนะฮะสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านที่ได้ฟังธรรม ที่ได้บุญจากการฟังธรรมมาถึงตอนนี้ขออนุโมทนาบุญด้วยนะขอเจริญพร